มื้อนี้มีสอบ ข่อยมาสอบ บัดทีนี้หมู่ถาม คนก็ถาม คือการสอบเขาสิถามว่าเรามาจากไส ชื่ออิหยัง มีลูกจักคน เฮ็ดงานอิหยัง มีหมู่บ่ มีเพื่อนที่ทำงานไหม มีเพื่อนที่ทำงานไหม เราก็บอกว่า ไม่มีเพื่อน ที่เมืองไทยก็ไม่มีเพื่อน เพื่อนที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ย เขาตกใจ เขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อน มันเรื่องใหญ่มาก ของสังคม สังคมมองว่าถ้าคนที่ไม่มีเพื่อนเนี่ย แปลกประหลาดคนอะไรไม่มีเพื่อน ทีนี้เราก็บอกว่า Jag vill inte ha jag har inte vänner Jag vill inte ha jag tycker om att jag var bara själv Jag vill inte ha så mycket vänner kompisar ครูก็ตกใจ โอ้โอเค โอเค Jag förstår เขาไม่เข้าใจคำว่าชอบอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขเขาเข้า เขาไม่เข้าใจคำว่า อยู่คนเดียวแล้วมันมีความสุขจริงๆเหรอ เขาคิดว่าเรานี่เป็นคนผิดปกติที่ไม่มีเพื่อน <laughs> เราชอบพูดกับต้นไม้ อ่า เราชอบพูดกับดอกมงดอกไม้ อ่ะคุยกับดอกไม้ต้นไม้อย่างเงี้ย เรามีความสุข เรารู้สึกว่าเราคุยกับต้นไม้แล้วเหมือนเขามีชีวิตเหมือนเขาเป็นเพื่อนเรา มัน inner ของเรามันมีความสุข Jag tycker om att prata själv med blommor och träd อ่า träd jag tittar på träd jag dricker kaffe อ่า och jag tycker om att laga mat, ta mat อ่า jag อ่า jobba arbetsplats jag arbetsplats på online lite online Jag tycker om jag tycker om att träna ค่ะ เขาอยากรู้ที่มาที่ไปประวัติของเรา เรามีลูกกี่คน แล้วก็ hur huvudstad อ่า stad hur huvudstaden i Thailand heter Bangkok Bangkok ligger i Asien อย่างเงี้ย เขาอยากรู้ว่าเรามาจากไหน เราก็บอกว่า อืม ประเทศ ไอไอเมืองหลวงของฉันที่ประเทศไทยน่ะชื่อกรุงเทพ ใช่ไหม แล้วประเทศไทยเนี่ย ตั้งอยู่แถบเอเชีย อ่ะเราก็เขียนเขียนให้เขา เพื่อเขาจะได้เข้าใจว่าเรามาจากไหน แล้วทีนี้เราก็ออกไปหน้าห้องไปพูดเป็นภาษาสวีเดน ถูกไม่ถูกไม่เป็นไร ให้มันไม่ถูกดี เพราะว่าเราจะได้ ครูจะได้มาสอนเรา <laughs> เออแปลกนะ แปลกเขาแปลกว่าอยู่คนเดียวได้ไงเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยคุณอยู่คนเดียวเนี่ยคุณมีความสุขที่สุดคุณไม่ต้องไปมีเพื่อนเยอะ อยู่คนเดียวเนี่ยคุณยิ่งได้ พลังชีวิตที่ดีคุณยิ่งจะมีข้อต่อรองกับชีวิตคุณเมื่อคุณอยู่คนเดียวได้ ไลฟ์สดนี้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย